อาหารสมองก็คือน้ำนะคะ น้ำเนี่ยจะช่วยลดความเครียดด้วยนะคะ โดยเฉพาะเวลาเพื่อนๆเทรดหุ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโปรตีนนะคะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ข้าเจ้าเพิ่งฝึกรับประทานหนอนจากดักแด้นะคะ ที่เขาเอาไปทำผ้าไหมก็ฝึกรับประทานครั้งแรกในชีวิต เพราะว่าเทรนด์ของโลกในอนาคตอะค่ะ เราจะไม่ได้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรที่มันแบบใหญ่ๆแล้วอะค่ะ มันจะกลายเป็นกินแมลง แทนนะคะ แล้วเราจะได้โปรตีนจากแมลง ซึ่งโปรตีนจากแมลงเนี่ยมันจะง่ายกว่าการไปฆ่าหมูฆ่าวัวฆ่าควายไงคะ ดังนั้นเราต้องปรับตัวแล้วก็เราต้องติดตาม YouTube นะคะ ว่าโลกอ่ะมันจะเปลี่ยนไปยังไง แล้วคนที่เขาทำเกี่ยวกับ ขายแมลงเพาะเพาะแมลงเนี่ยจะร่ำรวยมากในอนาคต เพราะว่าจะกลายเป็นแหล่งอาหารของโลกนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีหุ้นหลายตัวที่แจกปันผลนะคะ อย่างเช่น บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก็จะ เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบ มีนานี้นะคะ เอ็กซ์ ดี ก็คือ วันที่เพื่อนๆนะคะ ซื้อหุ้น แล้วไม่ได้รับ ปันผลนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ ห้าสิบห้า สตางค์ปันผลกินเนี่ย เพื่อนๆต้องซื้อภายในวันที่ เก้า มีนาเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้ราคาก็ยังไม่แพงค่ะ เพราะเป้าหมายของ บี ดี เอ็ม เอส คือ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ ตอนนี้ก็แค่ ยี่สิบเอ็ด บาทต้นๆนะคะ วันนี้ค่ะก็ข้าเจ้าก็ได้กำไรไป สามพัน กว่าบาทจาก บี ดี เอ็ม เอส นะคะ วันนี้ก็ซื้อไปตรง เอ ที ซี ไปไว้อยู่ที่ หนึ่งพัน หุ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ซื้อใหม่นะคะ ช่วงนี้หุ้นมันกำลังจะขึ้นไง แล้วฐานของเอ่อหุ้นในไทยอ่ะมันยังไม่ไปถึงไหนนะคะ ยังไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อย ไม่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะ ปีก่อนโน้นค่ะเจ้าเทรดตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ก็ ขอให้ เพื่อนๆลองเฟ้นหาหุ้นดี พื้นฐานดีที่ยังไม่ขึ้น อย่างเช่น บี ที เอส เนี่ยก็ยังอยู่ใต้เส้น สองร้อย วันก็เฝ้ามองไปนะคะ ยังไม่ขึ้นนะคะ จุดรับก็ประมาณ เก้า บาท แล้วก็ถ้าจะขายไซด์เวย์ก็ เก้า บาท เก้าบาทห้าสิบ มันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขากำลังทะเลาะกันเรื่องค่าโดยสารเรื่องเกี่ยวกับ การก่อสร้างอะไรกับ บี อี เอ็ม รถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็ทางด่วนที่ยังช่วงชิงเค้กกันอยู่ เพราะประเทศไทยมันจะมีแบบหลายเจ้าอะ มันไม่เหมือนเมืองจีนที่เจ้าเดียวฟันธงเชะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ บี เอ บี อี เอ็ม เนี่ยมันเริ่มมาที่ เส้น สองร้อย วันละ อยู่เหนือเส้น สองร้อย วันละ เป้าหมายก็ประมาณ เก้า บาทกว่าเนาะ แต่ ข้าเจ้าเนี่ยได้ ลงวิธีการตั้งเส้นสองร้อยวันให้เรียบร้อยแล้วนะคะใน เทรดเดอร์เศรษฐีหุ้นกู่เพี้ยวนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะร่ำรวยมีเงินมีทองกันนะคะ แล้วหุ้นที่เทรนด์ของโลกเลยก็ F Smart นะคะ เพราะข้าเจ้าเนี่ยเคยไปใช้ชีวิตที่ประเทศจีนนะคะแล้ว F Smart เนี่ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เหมือนที่ข้าเจ้าไปอยู่ประเทศจีนเลยนะคะแล้วเมืองไทยเนี่ยก็เหมือน เหมือนเป็นแบบอดีตของเมืองจีนไงพอข้าเจ้าไปอยู่เมืองจีนมาแล้วมาอยู่เมืองไทยเนี่ยเหมือนได้เห็นน่ะได้เห็น อนาคตของประเทศไทยมันเหมือนเดจาวูเนาะเออก็จะรู้ว่าเออเมืองไทยมันกำลังจะไปไหนไปไหนไปไหนอะไรที่เมืองไทยกำลังเกิดขึ้นเนี่ยเราไปเห็นมาแล้วไงที่ประเทศจีนนะคะก็เลยค่อนข้างจะเฉยๆแต่ก็ดีใจค่ะมันจะทำให้ใช้ชีวิตในประเทศไทยเนี่ย สะดวกสบายมากเลยอนาคตนะคะ เอ่อมีมือถือเครื่องเดียวอะข้าเจ้าคงใช้ชีวิตในประเทศไทยได้ทั่วประเทศเลยเหมือนที่ข้าเจ้าอยู่ประเทศจีนนั่นเองให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขพรุ่งนี้ก็รวยๆเฮงๆนะคะ